สวัสดีครับวันนี้ผมโภชน์พิกุลทองนะครับประจำการณสนามพระเครื่องวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีนะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ คึกคักมากมายเลยครับไปด้วยเซียนพระนะครับพระบ้านๆพระหลุดๆราคาถูกๆนะครับหลักสิบ นี่เลยครับแบบนี้เลย
อ๋อจัดแล้ว
อ้าว <laughs> ตกใจ สนามพระเครื่องวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีนะครับเราเปิดกันทุกวันนะครับ หนาแน่นไปด้วยเซียนพระนะครับประชาชนทั่วไปนะครับมาเลือกซื้อพระเครื่องที่สนามพระเครื่องวัดพิกุลทองกันแบบนี้เลยครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับสนุกสนานไปด้วยเซียนพระนะครับความสุขนะครับสำหรับผู้นิยมสะสมพระเครื่องก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ นี่ครับตั้งอยู่โดมจอดรถใหญ่ๆแบบนี้เลยฝนตกไม่เปียกแดดออกก็ไม่ร้อนนะครับ นี่ครับบรรยากาศดีๆนะครับ ห้องแอร์นะครับนางมีร้านกาแฟสดนะครับห้องแอร์เย็นๆนะครับร้านน้ำร้านข้าวเจ๊แดงนะครับห้องน้ำติดกับสนามพระเครื่องเลยครับ สำหรับผู้ที่นิยมสะสมพระเครื่องนะครับนะอยากจะเดินทางมาที่สนามพระเครื่องวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีเนี่ยนะครับ นู่นแลกตรงได้เดี๋ยวแป๊บ เดินทางมาได้เลยนะครับสนามพระเครื่องวัดพิกุลทองเนี่ยนะครับนะเราเปิดตั้งแต่เช้าเลยนะครับไปจนถึงช่วงเย็นนะครับ
วนไปด้านนู้น
นี่ครับความเปลี่ยนแปลงของสนามพระเครื่องวัดพิกุลทองนะครับผมจะถ่ายทำนะครับและอัปเดต ให้ทุกท่านนะครับได้รับชมอยู่เป็นประจำนะครับ โนเดี๋ยวมาแรกนี้เดี๋ยวแป๊บ จะทอนกันเลยไงล่ะ นี่ครับนะสนามพระเครื่องวัดพิกุลทองนะครับนะท่านที่ชื่นชอบนะครับในเรื่องพระเครื่องก็ไม่ควรพลาดนะครับแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะมีตลาดต้องชมนะครับของชาวบ้านนะครับนะพ่อค้าแม่ค้ารอบๆวัดพิกุลทองนะครับนำของกินของใช้ของฝากของที่ระลึกนำมาขายนะครับและพระเครื่องก็เป็นแบบนี้แหละครับแผงบิ๊กเซียววันนี้องค์เท่าไหร่ครับบิ๊กเซียว
20 บาทครับ
เท่าไหร่นะ
20
20 บาท ทำไมถูก โคตรถูกเลยนะโอ้โหไม่มีไหนถูกกว่านี้อีกแล้วราคา20เนี่ยดูดิมุงหัวรวมเลย
อันนี้ใครอ่ะ
อะไรอะ โอเค ไงน้องกองฟุกแล้วดิ
ยังนะครับ
ได้ยังโอ้โหนี่ใช่ไหมเนี่ยหรือนี่
อันนี้ครับ
โอ้โหอันนี้ล่ะนี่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 
นี่ของใครกาไม่รู้
นี่นะครับนี่ของใครไม่รู้นะครับนาฬิกาเหมือนของพี่แว่นเลย แว่นไปไหนวะเนี่ยเห็นแวบๆ
ยังไม่เห็นเข้ามาเลย
โอ้โหมีนาฬิกาเก่าขายด้วยนะครับนะหลุด20 บาทนาฬิกาก็20 บาท นี่20 บาทเหมือนกันจัดไป สายพร้อม
พร้อมหน้า
สายพร้อม วันละปัดแตก ไม่รู้นาฬิกาก็20 บาท โคตรถูกเลยเนี่ย
มาโป่งได้ไงวะ
อ้าวเล่นพระทีละคนนี่ห้ามปรึกษากันไม่ได้
นี่พอชมไหม
ไม่ อ๋อ ห้ามปรึกษากัน หลวงพ่ออะไรอ่ะ
ว่ากลวย
หลวงพ่อกรวยวัดโคสิตารามนะครับมีดหมอ
จานทั้ง นั่นเลย
จานหมดเลย
จานเรียงจานเรียง
เอ้า เดี๋ยวนี้ยังมีแบบนี้ด้วยเหรอก็ใช้ เดี๋ยวนี้ก็ใช้เป็นซองๆแล้วเราก็ใช้เป็นห่อยังใช้เป็นห่อเนี่ย
อนุรักษ์
อันนี้ไหมพอดีที่บ้านมีใบตองหรือใบจากดี
สูบบุหรี่ในเชิงอนุรักษ์
อะ อ๋ออนุรักษ์นะอนุรักษ์ สูบบุหรี่ในเชิงอนุรักษ์
อนุรักษ์ไว้รุ่นนี้
อนุรักษ์ไว้รุ่นนี้ เรือน้อย
เนี่ย
สนุกสนานกันไปนะครับนะจะได้ไม่เครียดนะครับวงการพระเครื่องนะครับพี่น้องกันทั้งนั้นนะครับ
เป็นเลย
และคลิปนี้นะครับผมถ่ายทำนะครับความเปลี่ยนแปลงความเป็นไปนะครับของสนามพระเครื่องวัดพิกุลทองนะครับทุกท่านได้รับชมนะครับขอบคุณมากนะครับที่รับชมครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกันด้วยนะครับ